สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องวัดน้ำตกแม่กลางที่เชียงใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะ
ผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นๆกันดีนะ โดยเฉพาะถ้าใครเคยไปเที่ยวเอ่อดอยอินทนนท์
ใช่ค่ะ เป็นทางผ่านเลย
คือแหล่งข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยมีมุมมองน่าสนใจนะ
ค่ะ ยังไงคะ
เขาบอกว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนแบบนี้เอ่ออาจจะมาจากแนวคิดที่ว่าความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่ของคนที่เดินเร็วเสมอไป
อืม
แต่เป็นของคนที่เดินไม่หยุด
อ่า น่าสนใจค่ะ เดินไม่หยุด
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าไอ้การเดินไม่หยุดของวัดน้ำตกแม่กลางเนี่ยมันส่งผลยังไงบ้าง
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลมันชี้ไปที่เอ่อสามปัจจัยหลักๆ เลยนะ
ค่ะ สามอย่าง
ที่วัดดูจะทำแบบไม่หยุดเลย คือ หนึ่ง. การพัฒนาตัววัด สอง. ก็เรื่องทำเลที่ตั้ง และ สาม. คือการสร้างภาพจำครับ
ครบเลยนะคะ
วันนี้เราจะมาแกะรอยกันว่าการไม่หยุดพัฒนาในแต่ละด้านเนี่ยมันส่งเสริมให้วัดเป็นที่รู้จักเป็นที่ศรัทธาอย่างทุกวันนี้ได้ยังไง งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่านะครับ เรื่องการพัฒนาตัววัด
ได้ค่ะ
อันนี้ข้อมูลบอกว่าวัดนี่เอ่อประวัติยาวนานเหมือนกันนะ ก่อตั้งตั้งแต่พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ
ใช่ค่ะ เก่าแก่พอสมควรเลย
แล้วก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาตอนปีพศ สองพันห้าร้อยสิบหก ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก จุดนี้มันก็ก็บอกถึงความมั่นคงได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ
ครับ มันสะท้อนยังไงบ้างครับ การได้รับวิสุงคามสีมาเนี่ย
คือการได้รับวิสุงคามสีมาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการที่ทางการเขารับรองขอบเขตที่ดินของวัดอย่างเป็นทางการนะคะ เป็นเครื่องยืนยันสถานะ ความมั่นคง ว่าวัดนี้ปักหลักแล้วนะ พัฒนามาเรื่อยๆ จนได้รับการยอมรับ
อ๋อ ครับ
แต่ที่สำคัญกว่านั้น คือการไม่หยุดพัฒนาหลังจากนั้นมากกว่าค่ะ
ครับผม
จะเห็นว่ามีการสร้างสิ่งก่อสร้างสำคัญสำคัญที่แบบกลายเป็นภาพจำไปแล้วอย่างพระมหาธาตุเจดีย์สีขาวองค์ใหญ่ ๆ ที่เราเห็นแต่ไกลเลย
ใช่ใช่เห็นเด่นมาเลย
หรือว่าวิหารสีทองที่อยู่บนเนิน อันนี้ก็สวยมาก
ครับ
สิ่งเหล่านี้สร้างแล้วมันไม่ใช่จบแค่นั้นนะคะ มันต้องมีการดูแลบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องให้สวยงามอยู่ตลอด เป็นจุดดึงดูดศรัทธานี่แหละค่ะ คือตัวอย่างของเดินไม่หยุดในเชิงกายภาพ
อ๋อครับ ไม่ใช่แค่เรื่องสร้างอย่างเดียว แต่ต้องดูแลต่อด้วย
ถูกต้องค่ะ
แล้วที่น่าสนใจอีกอย่าง ไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้างใหญ่ ๆ นะครับ ผมเห็นว่ามีปูชนียวัตถุหลากหลายมาก
ค่ะ
ทั้งพระเจ้าทันใจที่เขาว่าขอพรแล้วได้เร็ว
ใช่ค่ะ คนนิยมมาก
มีพระศรีวลีอีกที่ขอโชคลาภกัน แล้วก็มีศาลาเจ้าแม่กวนอิมด้วย
อืม อันนี้ก็เป็นการเดินไม่หยุดเหมือนกันนะคะ แต่เป็นในแง่ของการตอบสนองความต้องการทางจิตวิญญาณของผู้คน
ครับผม
การมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลาย ๆ แบบเนี่ยทำให้วัดสามารถเชื่อมโยงกับคนได้กว้างขึ้นไงคะ ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นพุทธแบบใดแบบหนึ่งเท่านั้น
อ๋อ คือเปิดรับความเชื่อที่หลากหลายขึ้น
ใช่ค่ะ เป็นการปรับตัวเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจให้กับคนยุคปัจจุบันอย่างต่อเนื่องจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจเลยครับ นอกจากเรื่องพัฒนาตัววัดแล้ว อีกปัจจัยที่ดูสำคัญไม่แพ้กันเลยคือ เรื่องทำเลที่ตั้ง
โอ้ อันนี้ชัดเจนมากค่ะ
ชัดมากจริงๆ เพราะวัดอยู่ตรงเอ่อปากทางขึ้นดอยอินทนนท์พอดีเป๊ะเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ติดกับตัวน้ำตกแม่กลาวเลย
ติดน้ำตกเลย
ทำเลตรงนี้เหมือนทำเลทองเลยนะคะ การที่อยู่ก่อนถึงอุทยานเนี่ย
ครับ
ทำให้วัดกลายเป็นเหมือนประตูสู่ดอยอินทนนท์ไปโดยธรรมชาติเลย
เป็นจุดแวะพัก จุดไหว้พระก่อนขึ้นดอย
ใช่ค่ะ คนแวะพัก กราบไหว้ขอพรเป็นสิริมงคลก่อนเดินทางต่อ บทบาทนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และวัดก็เปิดรับ ปรับตัวกับบทบาทนี้มาตลอด
แล้วการที่ติดกับน้ำตกแม่กลางล่ะครับ อันนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติเลยนะ
นี่แหละค่ะ จุดที่น่าสนใจมาก
ครับ
มันทำให้วัดไม่ได้เป็นแค่สถานที่ทางศาสนาอย่างเดียว แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ท่องเที่ยวไปด้วยเลย
อ๋อ คนมาเที่ยวน้ำตกก็อาจจะแวะเข้าวัด
ใช่ค่ะ แวะง่ายมาก เกิดการผสมผสานที่ลงตัวมาก ระหว่างธรรมชาติกับธรรมะ
ดึงดูดคนได้กว้างขึ้นไปอีก
ถูกต้องค่ะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วไปได้ด้วยไม่ใช่แค่พุทธศาสนิกชนอย่างเดียว นี่คือการใช้ประโยชน์จากที่ตั้งแบบฉลาดมาก แล้วก็ปรับตัวตลอดเวลาเพื่อเชื่อมโยงกับคนหลาย ๆ กลุ่ม
พอพูดเรื่องดึงดูดคน มันก็โยงไปปัจจัยที่ สาม เลย คือการสร้างภาพจำที่แข็งแกร่ง
ใช่เลยค่ะ
ผมเห็นข้อมูลหลายที่มาก ๆ พูดถึงความสวยของเจดีย์ที่มองเห็นแต่ไกล
ค่ะ อันนี้เป็นภาพจำหลักเลย
กับการเป็นแลนด์มาร์คใกล้น้ำตกที่คนมาคลายร้อนแล้วก็ต้องแวะ
ใช่ค่ะ การที่ภาพลักษณ์พวกนี้ถูกพูดถึงซ้ำๆบ่อยๆ เนี่ย แสดงว่าวัดประสบความสำเร็จในการเดินไม่หยุดเหมือนกัน คือเดินไม่หยุดที่จะตอกย้ำสื่อสารเอกลักษณ์ของตัวเองออกไป
ทั้งความสวยงามทางสถาปัตยกรรม
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องการเป็นจุดพักผ่อนที่เข้าถึงง่ายใกล้ชิดธรรมชาติ
ผลลัพธ์ก็คือภาพจำที่ชัดเจนมาก
ชัดเจนค่ะ เป็นวัดสวยสงบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติร่มรื่น มันกลายเป็นเหมือนแบรนด์ของวัดไปแล้ว
แบรนด์ที่แข็งแกร่ง
ค่ะ ทำให้คนอยากมาสัมผัสด้วยตัวเอง ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แต่มันเกิดจากการรักษาแล้วก็สื่อสารภาพลักษณ์นี้ออกมาอย่างสม่ำเสมอจริง
ฟังดูแล้วความสำเร็จของวัดน้ำตกแม่กลางนี่ มันเกิดจากการทำงานต่อเนื่องในหลายด้านพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ ทั้งพัฒนาสถานที่ให้ดีอยู่เสมอ ใช้ประโยชน์จากทำเลแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ชัดเจนไม่หยุดนิ่งเลย
ถูกต้องที่สุดครับ มันคือผลลัพธ์ของการเดินไม่หยุดอย่างแท้จริงในทุกๆมิติเลย ไม่ใช่ทำแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เป็นการผสานความพยายามทุกด้านเข้าด้วยกันอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ความสำเร็จมันยั่งยืนมาถึงทุกวันนี้
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่า แนวทางการพัฒนาแบบเดินไม่หยุดหลาย ๆ มิติพร้อมกันแบบนี้ อาจจะเป็นบทเรียนที่น่าสนใจให้เออองค์กรหรือโครงการอื่น ๆ ได้เหมือนกันนะ
เป็นไปได้มากค่ะสำหรับใครที่อยากสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน
ครับผม
และนั่นก็อาจจะนำไปสู่คำถามสุดท้ายชวนคิดทิ้งท้ายไว้สักหน่อยนะคะ
ครับเชิญเลยครับ
ว่านอกเหนือจากปัจจัยที่เราคุยกันไปแล้ว ทั้งเรื่องการพัฒนาการจัดการทำเล การสร้างภาพลักษณ์ มันอาจจะมีมิติอื่น ๆ อีกไหม โดยเฉพาะปัจจัยที่เอ่อจับต้องยากหน่อยอย่างเรื่องของความขลัง
อืม ความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์
ใช่ค่ะ หรือพลังศรัทธาบางอย่างที่อาจจะเป็นส่วนสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้สถานที่แบบวัดน้ำตกแม่กลางเนี่ย ยังคงเป็นที่ยึดเหนี่ยว แล้วก็ดึงดูดใจผู้คนได้อย่างไม่เสื่อมคลายเลย
น่าสนใจมากครับ